ครับตอนนี้เราอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภาสิทธิ์สุขวรรณดีผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยซึ่งวันนี้ท่านก็ได้เข้าร่วม อบรมสัมมนาแล้วก็ศึกษาดูงานเกี่ยวกับงานวิจัยเพื่อการพัฒนาชุมชน ด้วยพลังบวรบ้านวัดโรงเรียน ซึ่งทั้งวันนะทั้งภาคเช้าแล้วก็ภาคบ่ายวันนี้ก็มีการอบรม อย่างเข้มข้น ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติการศึกษาดูงานก็อยากจะให้ท่านผู้ช่วย อธิการบดีได้ พบปะกับพวกเรานะทุกคนทุกท่านที่กำลังชมรายการอยู่ว่าวันนี้มีความรู้สึกอย่างไรกับการ ได้เข้าอบรมสัมมนา งานวิจัยเพื่อพัฒนาชุมชนซึ่งก็เป็นเรื่องที่กำลังได้รับความนิยมในในในปัจจุบันก็ขอให้ท่าน ได้ได้ พูดคุยแล้วก็ได้แสดงความคิดเห็นในส่วนนี้ครับ
นมัสการพระเดชพระคุณครับผม รวมถึงผู้ที่ติดตามอยู่ กับ การถ่ายทอด เนื้อหาตรงนี้นะครับ สำหรับความรู้สึกของ ผมเองในฐานะผู้ที่เข้าร่วมการฝึกอบรม การสัมมนาเพื่อเพิ่มพูน ทักษะทางการวิจัย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
ครับ
เป็นเรื่องที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการ พัฒนาศักยภาพของตนเอง ในแง่ของการวิจัย โดยเฉพาะครูบาอาจารย์นะครับ มันเป็น งาน ที่จำเป็นต้องมี
ครับ
ต้องก่อให้เกิด เป็นเรื่องที่ คณาจารย์จะต้องมีความรู้ในในแง่ของงานวิจัยนี้
ใจ
โดยเฉพาะมาคราวนี้เป็นเรื่องของการวิจัยชุมชน ซึ่งคอนเซปต์ก็คือวิจัยชุมชนเพื่อพัฒนาชุมชน แล้วก็ต้องเป็นการวิจัยของชุมชนด้วย
ในพื้นที่จริงๆอืมครับ
ใช่ครับผม ก็ คณาจารย์รวมถึงบุคลากรของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยเนี่ย ก็ เป็นเรื่องที่ดีงามสำหรับองค์ความรู้ใหม่นี้ครับ
เป็นวิธีการวิจัยแบบใหม่
ใช่ครับ
จริงๆเขามีมานานแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยได้
เป็นเรื่องใหม่ของเรา
เออเป็นเรื่องใหม่ของเรา <laughs> เรื่องใหม่ของเรา เป็น
แต่แต่ผมก็ยังมองว่ามันถึงเป็นเรื่องใหม่ แต่ก็ควรทำ
นะควรต้องศึกษา
อ่า ใช่ครับ อย่างน้อยองค์ความรู้นี้ที่เราจะไปถ่ายทอดให้ให้เขาให้ผู้ที่เข้ามาศึกษาได้ยอมรับในศักยภาพของตนเอง
อืม ใช่
ในส่วนหนึ่งนะ ถึงเราจะไม่เก่งแต่ว่า
อืม
มันควรจะ
พัฒนา
พัฒนาปลูกฝังให้เกิดขึ้นครับ
ครับควรจะมีครูบาอาจารย์ที่เข้าไปมีส่วนร่วมกับชุมชนในการแก้ไขปัญหาชุมชน
ครับผม
อย่างอย่างนี้อยู่เสมอเพราะว่ามหาวิทยาลัยของเราเป็นมหาวิทยาลัยชุมชนอยู่แล้วนะ นะ
ใช่ใช่ใช่
พุทธศาสนาเพื่อชุมชน มีนโยบายอย่างไรท่านผู้ช่วยเกี่ยวจะส่งเสริมตรงนี้อย่างไรบ้าง
ก็สร้างแรงจูงใจให้กับบุคลากรนะครับ
กับอาจารย์เจ้าหน้าที่
ทุกคนทุกภาคส่วนที่ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาเขต
ครับ
ซึ่ง ประเด็นหนึ่งที่ผมได้คุยกับตัววิทยากรเองขณะที่นั่งรถไปด้วยกัน
ครับ
เขาก็มองว่า มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย มีปรัชญาปณิธานในการที่จะทำรงรักษาไว้ซึ่ง คุณธรรมและจริยธรรม
ครับเจริญพร
บางทีชุมชนเขามีปัญหาในแง่ของการดำเนินชีวิตครับ
โอ้ เรื่องจริยธรรมในชุมชน
ฮะ อ่า เจริญในเรื่องของวัตถุจริง แล้วทีนี้อย่างกรณีที่เขายกขึ้นมาก็เรื่องของปี สี่สิบ ต้มยำกุ้ง
อืมวิกฤตเศรษฐกิจ
พิษเศรษฐกิจ
ครับ
แล้วเขามีปัญหาก็คือมีสถิติการฆ่าตัวตายสูงมากของชุมชนแถบนี้ครับ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่ามหาวิทยาลัย ของ ของเราเนี่ย
ของสงฆ์เราเนี่ยนะของทางสงฆ์เรา
มหาใช่ครับ น่าจะพัฒนาในแง่ของคุณธรรมจริยธรรมตรงนี้
เป็นที่พึ่งทางใจ
เป็นที่พึ่งอาศัยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยไปกล่อมเกลาจิตใจ
อืม
ให้เขารู้ว่าโลกนี้มันก็ยังพอที่จะ มีส่วนที่สวยงามอยู่
อืมโดยเฉพาะความเป็นพระสงฆ์เนี่ยก็สามารถที่จะลงสู่ชุมชนได้ง่ายอยู่แล้วนะเพราะเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยให้ความ
นะครับ ครับผม
เคารพให้ความเชื่อถือ กับพระสงฆ์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
การที่จะเข้าไปรับฟังปัญหาพูดคุยให้ธรรมะให้แนวทางไม่น่าจะเป็นเรื่องยากนะ น่าจะพอเป็นไปได้อยู่
น่าจะเป็นไปได้ครับ
เป็นไปได้สูงอยู่
การอย่าง เรื่องที่เขานำเสนอในช่วง ช่วงหลังที่เราไปดูเนี่ยก็คือเรื่องของการดำเนินชีวิต รวมถึงค่าใช้จ่าย
อืม
ซึ่ง มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเศรษฐกิจทาง สังคมครอบครัว
อืม
รวมถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่อง การส่งเสียลูก
ครับรายได้
ลูกหลานให้ได้เรียนหนังสือ
ครับ
เราจะมามีวิธีการวิจัยแบบไหนเพื่อที่จะ
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือเขาได้นะครับ
อืม การเริญพร
หรือหรือจะมีวิธีการแบบไหนที่จะ
อืม
นำ หลักของเศรษฐกิจที่มีอยู่ในในชุมชนนั้นนะ
อืม
มาต่อยอดให้เขา
ได้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ใช่ครับผม
อืมครับผมวันนี้เราไปดูชุมชนอะไรชุมชนน้ำแดง
น้ำแดง
น้ำแดงเนี่ยเขามีการตั้งกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
สัจจะออมทรัพย์นะให้คนในชุมชนได้ ได้ระดมทุนกัน ระดมทุนกันเพื่อช่วยเหลือ ฐานะทางการเงินของคนในชุมชน
ใช่ใช่
ชุมชนนะก็ ชุมชนนี้ก็มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น นะจากการ มีรายได้จุนเจือช่วยเหลือจากกลุ่มสัจจะออมทรัพย์
ใช่ครับผม
นะก็ก็ถือว่าเป็นชุมชนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างในการ แก้ปัญหาโดยใช้การวิจัยในครั้งนี้
ใช่
นะซึ่งวิทยากรเขาได้ได้พาเราไปศึกษาไปดูตัวอย่างเขาก็ได้รับความรู้ดีนะก็เป็นแนวทางหนึ่ง
ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องดีครับในในส่วนที่เขาได้นำเสนอเรื่องของ ข้อตกลงร่วมกันของชุมชน
อืม
ในการทำประตูน้ำเนี่ยผมก็เห็นเป็นเป็นเรื่องสำคัญ
อืม การกั้นระหว่างน้ำเค็มกับน้ำจืด
ครับ ใช่ครับ
อืม
เมื่อก่อนอาจจะมีข้อพิพาทเขาก็แสดงว่าจุดแข็งของเขาคือจุดนี้เขาสามารถที่จะนำระบบการวิจัย
ไปหาหาหาสาเหตุของปัญหา
ทดลองผิด ใช่ทดลองผิดทดลองถูกมา
อืมครับ
จนได้รับการยอมรับเห็นว่าได้รับรางวัลระดับชาติด้วยครับ
อืมเป็นวิจัยดีเด่น
ใช่
ซี บี อาร์ <laughs> วิจัยพัฒนาชุมชนดีเด่น ผมว่าพระสงฆ์เราเนี่ยเป็นที่เคารพนับถือของ ชุมชนอยู่แล้ว
ใช่
การที่จะเข้าไปช่วยเหลือพัฒนาชุมชน โดยใช้กระบวนการเทคนิควิธีการต่างๆของการวิจัยพัฒนาชุมชนเนี่ยเข้าไปดำเนินการก็น่าจะเป็นประโยชน์ กับชุมชนได้ได้มากพอสมควรนะ
ครับผมครับ
เป็นเป็นที่พึ่งนะก็ หวังว่าอนาคตอนาคตนะจากนี้ไปวิทยาเขตสิรินธรของเราก็จะได้ หาแนวทางในการส่งเสริมสนับสนุน ให้บุคลากร ได้ ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ทำวิจัยในครั้งนี้ขึ้นฝาก อะไรกับบุคลากรหน่อยวันนี้
ก็ขอฝากให้บุคลากรได้มีกำลังใจ ในการที่จะทำงานวิจัย ไม่ว่าจะเป็นวิจัยในระดับไหนก็ตามนะครับหรือวิธีการวิจัย จะเป็นเรื่องของชุมชนหรือวิจัยที่มันจะนำไปสู่การพัฒนาตนเอง แล้วนำไปสู่ความก้าวหน้าทางวิชาการได้ผมก็ อยากให้ทุกท่านได้เห็นความสำคัญตรงนี้ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง บุคลากร ของมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะสายอาจารย์เนี่ยจำเป็นต้องมีเรื่องของงานวิจัย
อืม
ทุกคนต้อง
เป็นหน้าที่เลยนะ
ใช่ครับเป็นหน้าที่เป็นบทบาทหนึ่งที่ต้องทำเลย
เป็นการ อืม
แล้วก็ขอให้กำลังใจสำหรับผู้ที่กำลังฝึกทำวิจัยแล้วก็ คนที่ทำแล้วก็เพิ่ม คุณภาพของงานวิจัยให้สูงยิ่งขึ้น
เพิ่มความชำนาญ
ครับ
<laughs>
แล้วก็สามารถที่จะไปถ่ายทอดองค์ความรู้ใหม่ๆได้ด้วยครับผม
ก็อนุโมทนากับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภาสิทธิ์สุขวดีผู้ช่วยอธิการบดีที่ได้มาสนทนาเกี่ยวกับหัวข้อการสัมมนาในวันนี้ก็วันนี้ก็พบปะแต่เพียงเท่านี้ก่อนขอเจริญพรสาธุ
ครับขอบคุณครับผม
ปัจจุบัน ที่มาสัมภาษณ์ที่มาอบรมครั้งนี้ก็ถือว่าได้ประสบการณ์ใหม่นะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการ ทำวิจัยชุมชนนะครับได้ลงไปเรียนรู้ ในสภาพจริงนะครับในสอง สองพื้นที่นะครับ ก็คือพื้นที่คลองโคนนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็ไปไปดูเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำ แล้วก็การ จัดการของกลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับที่ เป็นลักษณะของการแก้ปัญหาแล้วก็ช่วยเหลือชุมชน
ได้รับความรู้ในเรื่องของการ ทำวิจัยท้องถิ่นเพิ่มเติมมากขึ้น ซึ่งสามารถที่จะนำไปต่อยอดและก็เอาไปใช้ในการแก้ปัญหาของ ชุมชนในละแวกของวัดบ้านโรงเรียนตามหลักธรรมของคำว่าบวรได้อย่างดียิ่งนะครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับในที่ได้มีโอกาสได้มาสัมมนาในงานวิจัยในครั้งนี้นะครับคิดว่า ถ้ามีโอกาสครั้งหน้านะครับเราก็อยากจะมาร่วมกิจกรรมแบบนี้อีกนะครับนะเพื่อที่จะได้เอาความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดในการทำงานวิจัยและก็พัฒนาท้องถิ่น ใน ถิ่นชนบทหรือในถิ่นที่เราอยู่หรือมีความสนใจอยากจะไปช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นครับผม
สวัสดีครับ ผมสามเณรเอกเนียมพงศ์ ที่ได้มาร่วมงานกิจกรรมงานวิจัยในครั้งนี้ ได้ประสบการณ์และ ได้แนวคิดในการแก้ไขปัญหาของชุมชนในท้องถิ่น เช่น การเข้าหาคนในชุมชน การถามปัญหา สามารถนำพระภิกษุเข้าไปช่วยในการพูดคุยและถามปัญหาได้ครับ ขอบคุณครับ
รู้สึกนะคะก็ดีใจค่ะเพราะว่าได้เกิดประสบการณ์แล้วก็ทำให้เราเนี่ย ได้ ต่อยอดความรู้จากที่เรามีอยู่นะคะให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
การที่ได้ลงชุมชน ของเมื่อวานนะคะ ได้รู้ถึงปัญหาของชาวบ้าน ได้ทำวิจัยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อนำไปต่อยอดในการทำวิจัยครั้งถัดไปค่ะ และสามารถนำไปแก้ไขปัญหาต่อยอดเพื่อชุมชนและโรงเรียนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากที่ได้ไปศึกษาดูงานนะคะ ในชุมชนพื้นที่หนึ่งเนี่ย ในความรู้สึกของเราเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นภาคทฤษฎี ที่ เราจะเห็นความสำเร็จของกระบวนการวิจัย นะคะนำไปสู่ความยั่งยืนของชุมชน แต่ด้วยความที่มันยังไกลไกลตัวของเราอะค่ะ มันเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เราไม่ได้อยู่ในในบริบทที่สังคมที่เราอยู่นะคะ พอมาจุดที่สองเนี่ยมันเริ่มใกล้เราแล้วใกล้เราในเรื่องของ บ้านวัดโรงเรียน มันก็จะทำให้เห็นภาพของกระบวนการมากขึ้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์ของการมาสัมมนาเนี่ยคือ การที่เราจะทำอะไรให้มันใกล้ตัวทำให้เกิด องค์ความรู้ที่จะไปต่อยอดในด้านวิจัยในฐานะที่เป็นมหาลัยสงฆ์นะคะ ก็จะเป็นบ้านวัดโรงเรียนในในในพื้นที่ชุมชนของเราอะค่ะ
ที่ได้จากเมื่อวานเลยค่ะได้คือได้กระบวนการเรื่องการเรียนรู้ เราจะได้นำไปปรับใช้นะคะ ไปใช้ในสิ่งที่เรา เหมือนตัวอาจารย์เองเนี่ยจะต้องขอทุนวิจัยอยู่แล้วอาจารย์ก็จะมีโจทย์เอ๊ะอยากทำที่นี่จังเลยที่นี่เหมือนมีปัญหา อาจารย์ก็คิดเลย เอ๊ะ ตรงนี้มีปัญหา เราก็เข้าไป search หาข้อมูล
เมื่อวานสุภาษิตจีนบอกว่าการเดินทางเหมือนหลีดีกว่าอ่านหนังสือเหมือนเล่มครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะสิบตาเห็นไม่เท่ามือจับถือสิบจับถือไม่เท่ามือเราแกะแล้วเราได้ชิม เมื่อวานนี้เห็นด้วยตาสัมผัสด้วยใจ พูดที่ไหนใครๆก็ไม่เชื่อถ้าไม่ได้ไปดูเองนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่าผมกินหอยมาสิบยี่สิบปีเพิ่งรู้หอยแครงมันมีอยู่ สองประเภทนะครับเมื่อคืนเนี่ย ครับ หอยอ่ะ ครับ <laughs> หอยแครงนะอย่าคิดลึกนะครับอันนี้หอยนะแล้วหอย import มาจากประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ เรากินหอยในประเทศไทยกินหอยโกอินเตอร์นะกินหอยมาจากพม่า ไอ้ยะช่างกล้า <laughs> นะครับอันนี้ผมพูดจริงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาจากสายพันธุ์สุราษฎร์ธานีนะครับ ครับซึ่งยอมรับอยู่ว่าแสดงว่า คนคลองโคนเขามีปัญหา นะครับเขามีปัญหาเขาถึงต้องให้รัฐช่วย เลี้ยงหอยมาสิบยี่สิบปีตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายหอยดันมาสืบตายไอ้ย่ามึงจะกล้ามาตายช่วงที่กูเลี้ยงเออแล้วใครจะช่วยผมล่ะ ผมลงทุนไปเท่าไหร่อะไรยังไงนะผมเชื่อชาวบ้านเขาเดือดร้อนจริงๆถ้าเขาไม่มีปัญหาเขาไม่กล้าหรอกครับใช่ไหมแล้วใครจะแก้ปัญหาให้ผม ปัญหาเขามีไว้แก้ครับเมียเมียไว้กอด ผมเข้าใจอย่างนั้นชาวบ้านเขาเดือดร้อนน่ะ เมื่อปัญหามันมันมีแล้วใครเราจะช่วยเราแก้ จะไปหาใคร เราจริงอยู่ว่า คนที่จะฟังเราได้และช่วยเราได้ก็คือคนที่อยู่ใกล้ ทำดีกับคนใกล้ตัวดีกว่าทำชั่วกับคนใกล้ชิด ใช่ไหมถ้าเกิดเราต้องเอาคนที่ใกล้ชิดกับเราที่สุดที่ฟังปัญหาเราได้ ฉะนั้นก็คืออลิสมานบอกว่าเวทีนี้ต้องมีพี่เลี้ยง คอยเสียมสอน ใช่ไหมเดินคนเดียวไม่ได้นะครับ ฉะนั้นต้องมีสักคนนะที่อยู่ข้างๆเราและฟังปัญหากับเราแล้วทีนี้จะให้ใครเรามาช่วยเรา อ่าคนเดียวไม่ได้นะมันต้องมีใช่ไหมผลสุดท้าย ต้องมีคนที่จะเป็น มือที่สามมาช่วยขยี้ให้มันสะอาดอ่ะ ใช่ไหมฉะนั้นก็ต้อง นักวิชาการนี่เก่งที่มีความน่าเชื่อถือผมผมฟังเรื่องหอยผมยอมรับอยู่ว่าไม่ใช่แค่ นักวิจัยอย่างเดียวนะครับมีหลายๆองค์กรจากมหาวิทยาลัยบูรพามาช่วยนะครับ อันนี้ครับแล้วมาจากมอเกษตรอีก อาจารย์หลายๆท่านมาช่วยนะครับร่วมแรงร่วมใจ ครับคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายหลายคนก็สบาย ถ้าเกิดขัดแย้งกันเมื่อไหร่ก็ชิบหายครับหลายคนนะครับ อันนี้ก็มันมีทั้งข้อดีข้อเสียประเทศไทยเราทำงานแบบทีมเวิร์กได้ก็ยิ่งดีนะครับ นะครับฉะนั้นก็เลยยอมรับอยู่ว่าเมื่อวานเนี่ยประทับใจหลายๆอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไป แค่น้ำแดงนะครับเราเห็น ผมเพิ่งรู้นะครับว่าพี่ๆที่ผมพูดให้เราฟังอ่ะ ความรู้ไม่ใช่ปัญหา ครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้จบสูงครับแต่ผมฟังแล้วผมถึงบางอ้อนะครับแล้วเราแล้วก็ผมไปบางจากผมก็จากไปยังมีความสุขก็ได้ฟัง วิทยากรมาพูดนะครับ อันนี้เราอยู่แต่ในในกรอบเราอยู่แต่ระบบมหาวิทยาลัยเราสอนคนอื่นไงมาฟังชาวบ้านพูดโอ้โหเก็ตเลย หลายๆอย่างบางคนมันมีหลายคำถามที่เราจะถามแต่ เวลามันมีจำกัดนะครับผมเชื่อแบบนั้นอันนี้คือกลุ่มผมผมขออนุญาตพูดแค่นี้เดี๋ยวก็หาว่ากินเวลาคนอื่นเขา
<laughs> ดีครับอาจารย์ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณนะครับ
ครับ